บทที่ยี่สิบสามก้อนหินพูดได้ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงกำลังฉันภัตตาหารเช้าอยู่ที่ชั้นล่างของกุฏิ ตั้งใจว่าฉันเสร็จจะขึ้นไปเขียนหนังสืออย่างชั้นบน แต่แล้วก็มีอันต้องเสียความตั้งใจ เมื่อชายหญิงคู่หนึ่งช่วยกันประคองถาดทองเหลืองเดินเข่าเข้ามาหา ในถาดมีก้อนหินสีนวลวางอยู่ เป็นหินรูปทรงไข่ไก่ แต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าสักประมาณสิบเท่าตัว เมื่อเขาเข้ามาในระยะหัตถบาท คนทั้งสองวางถาดลงแล้วก็กราบท่านพระครูสามครั้ง ฝ่ายชายถามขึ้นว่า หลวงพ่อคือท่านพระครูเจริญใช่ไหมครับ แทนคำตอบ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงกลับถามว่า โยมมีธุระอะไรกับอาตมาหรือ ครับผมชื่อมนตรีภรรยาชื่อสุมาลีบ้านอยู่ที่ช่องแคแต่ไปสอนหนังสืออยู่ตาคลีครับ อ๋อเป็นครู แล้วไปไหนกันมาทานข้าวแล้วหรือยัง ยังไม่หิวค่ะ ครูสุมาลีตอบ ไม่หิวไม่ได้สิถึงเวลากินก็ต้องกิน สมชายพาแขกไปทานอาหารหน่อย ท่านหันไปสั่งลูกศิษย์วัด ครูสองคนจึงต้องลุกขึ้นเดินตามนายสมชายไปยังโรงครัว ครูใหญ่ๆ จึงกลับมาที่กุฏิอีกครั้ง ท่านพระครูแปรงฟันบ้วนปากเสร็จแล้ว และกำลังรออยู่ จะเอาหินมาถวายอาตมา หรือว่าจะเอามาให้ปลุกเสก ท่านถามยิ้มยิ้ม คนเดี๋ยวนี้เชื่อถืออะไรต่อมิอะไรกันเปลอะไปหมด พระบางรูปถึงกับยึดอาชีพทำปลัดขิก จำหน่ายจ่ายแจกแก่ประชาชน โดยอ้างว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ผัวเมียคู่นี้อาจจะมาทำนองเดียวกัน ท่านคาดการล่วงหน้า จะเอามาถวายครับ หลวงพ่อกรุณารับไว้ด้วย หินก้อนนี้ มีที่มาแปลก ถ้าผมเล่าให้ฟังหลวงพ่ออาจจะไม่เชื่อ ครูมนตรีพูดออกตัวไว้ก่อน ลองเล่าไปสิ แล้วเชื่อหรือไม่เชื่ออาตมาจะบอกทีหลัง ครูมนตรีจึงเล่าให้ท่านสมภารวัดป่ามะม่วงฟังว่า ผู้ปกครองนักเรียน เขาเอามาให้เพื่อนผม ซึ่งเป็นครูอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ เรื่องมีอยู่ว่าสองผัวเมียได้ไปทำไร่ที่ตำบลหนึ่งของอำเภอนั้น ไปปลูกกระท่อมอยู่ในป่า เมียเขาก็ไปเก็บหินมาสามก้อน จะเอามาทำเป็นเส้าก่อไฟหุงข้าว พอทำเสร็จก่อไฟปรากฏว่าหินก้อนนี้มันร้อง ร้องว่ากูร้อนกูร้อนเอากูมาเผาทำไม เดี๋ยวกูจะหักคอมึง สองผัวเมียจึงเอาก้อนหินนี้ออก แล้วก็ไปหาก้อนอื่นมาแทน รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็ลองเอาก้อนนี้มาทำเส้าอีก มันก็ร้องแบบเดียวกันกับวันวาน เขาจึงเอาไปตั้งไว้ที่หน้าหิ้งพระ ตกกลางคืนเขาก็มาเข้าฝัน ว่าอยากไปปฏิบัติกรรมฐานที่วัดป่ามะม่วง ขอให้พาไปด้วย สองผัวเมียก็ไม่รู้ว่าวัดป่ามะม่วงอยู่ที่ไหน จึงไม่ได้พาไป คืนที่สองก็มาเข้าฝันอีกว่าให้ช่วยพาไปวัดป่ามะม่วงด้วย จะไปเรียนกรรมฐานกับท่านพระครูเจริญ คืนที่สามก็มาบอกอีก คราวนี้บอกที่ตั้งของวัดด้วย สองผัวเมียจึงเล่าให้เพื่อนผมฟัง แล้วก็ขอร้องให้เพื่อนผมช่วยจัดการให้ เพราะเขาไม่มีเงินค่าเดินทาง เพื่อนผมเขาไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้ แต่ก็รับไว้เพราะสงสารสองผัวเมีย ซึ่งมีท่าทางทุกข์ร้อนและก็วิตกกังวลมาก คืนแรกที่อยู่บ้านเพื่อนผม ก็เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกัน เพื่อนผมก็ยังไม่เชื่อ คิดว่าฟังสองผัวเมียเล่าแล้ว ตัวเองก็เก็บไปฝัน พอคืนที่สองก็มาเข้าฝันอีก เขาก็ชักจะเอะใจ แต่ก็ยังไม่เชื่อ คืนที่สามก็บอกว่า พรุ่งนี้จะมีเพื่อนมาจากตาคลี ให้ฝากไปกับเพื่อน ถ้าไม่ฝากจะหักคอให้ตายหมดบ้าน คราวนี้เพื่อนผมชักจะกลัวกลัว แต่ก็ยังไม่เชื่อ และนึกไม่ออกว่าเพื่อนคนไหนจะมาหา เขาไม่เคยมีเพื่อนอยู่ตาคลี คือเขารู้แต่ว่าผมอยู่ช่องแค ทีนี้ช่วงนั้นผมก็ไปเยี่ยมญาติ ซึ่งเป็นอำเภอที่ลำปลายมาศ ผมจึงแวะเยี่ยมเพื่อนด้วย พอเขาเห็นผม เขาก็มีท่าทางประหลาดใจมาก ถามว่าผมมาจากไหน พอผมบอกว่ามาจากตาคลี เขาถึงกับหน้าซีด ก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟัง และขอร้องให้ผมเอาหินก้อนนี้มาด้วย เรื่องก็มีเท่านี้แหละครับ ระหว่างที่ครูมนตรีเล่า ท่านพระครูนิ่งฟังโดยไม่ซักถาม ต่อเมื่อผู้เล่าเล่าจบแล้วจึงถามขึ้นว่า หินก้อนนี้มาอยู่บ้านครูได้กี่คืน คืนเดียวครับ ผมมาถึงเมื่อวานตอนค่ำรุ่งเช้าก็นำมาที่นี่เลย แล้วเมื่อคืนมีใครมาเข้าฝันหรือเปล่า ไม่มีครับ ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น แล้วครูเชื่อหรือเปล่า ผมยังไม่เชื่อครับ แต่ถ้ามีคนมาเข้าฝันผมเหมือนอย่างที่เพื่อนผมเล่าก็อาจจะเชื่อ และหลวงพ่อล่ะครับ หลวงพ่อเชื่อหรือเปล่า ก่อนตอบคำถาม ท่านพระครูใช้เห็นหนอ ตรวจสอบเสียก่อนแล้วจึงพูดว่า อาตมาเชื่อ เท่าที่ฟังมาก็พอสรุปได้ว่าเป็นเรื่องจริง เพราะอาตมาเชื่อเรื่องจิตวิญญาณอยู่แล้ว ท่านอธิบายโดยพยายามไม่ให้เป็นการอวดอุตริ มนุสธรรม อาตมาคิดว่าหินก้อนนี้คงจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับที่เขานำมาสร้างปราสาทหินพนมรุ้ง และก็คงจะมีวิญญาณสิงอยู่ วิญญาณของผู้หญิงหรือผู้ชายคะหลวงพ่อ ครูสุมาลีถามพลาง มองไปที่ก้อนหินอย่างหวัดหวาด เข้าใจว่าเป็นผู้ชาย เป็นคนหนึ่งที่ช่วยสร้างปราสาทหินพนมรุ้ง แล้วเขาก็ถูกหินตกลงมาทับตาย วิญญาณก็เลยสิงอยู่ที่ก้อนหิน ไม่ยอมไปไหน แต่เพื่อนผมเขาบอกว่าสองผัวเมียไปพบในป่านะครับ ครูมนตรีติง ถูกแล้ว มีคนมาขโมยไปจากปราสาทหิน คงเป็นนักท่องเที่ยว เห็นรูปร่างแปลกๆ เลยขโมยไป แล้วก็คงถูกวิญญาณอาละวาด เลยเอามาทิ้งไว้ในป่า กระทั่งสองผัวเมียไปพบเข้า และทำไมเขาถึงอยากมาอยู่ที่วัดนี้ล่ะครับ เอ อันนี้อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าครูอยากทราบ อาตมาจะถามเขาให้เอาไหม ท่านถามทีเล่นทีจริง บุรุษผู้มากับก้อนหิน นั่งหมอบอยู่ต่อหน้าท่าน ทว่าครูสองคนไม่เห็น แต่ถึงจะไม่เห็นก็เชื่อและกลัว จึงกล่าวปฏิเสธพร้อมกันว่า ไม่ต้องหรอกครับ ไม่ต้องหรอกค่ะ อ้าว อาตมาพูดกับเขาได้น่าจะบอกให้ ท่านเจ้าของกุฏิพูดยิ้มยิ้ม และพูดกับชายที่หมอบอยู่ต่อหน้า หากในสายตาของครู คนดูเหมือนท่านกำลังพูดกับก้อนหิน เชิญอยู่ตามสบายนะ อยู่ที่กุฏิอาตมานี่แหละ แขกไปใครมาจะได้คอยต้อนรับ และอาตมาจะสอนกรรมฐานให้ จากนั้นท่านก็พยักหน้าช้าๆ พลางออกเสียงเอออ เหมือนว่ากำลังฟังก้อนหินพูด ครูสองคนมองหน้ากันพลางนึกในใจว่า หลวงพ่อองค์นี้ท่าจะเพี้ยน ท่านพระครูรีบหันมาแก้ว่า อาตมาไม่ได้เพี้ยน อาตมากำลังคุยกับเขาจริงๆ ไม่เชื่อก็เอาหมอมาเช็คดูก็ได้ว่าอาตมาเป็นโรคประสาทหรือเปล่า คำพูดของท่านพระครูทำให้คนฟังงุนงง แล้วครูมนตรีก็พูดในใจว่าอ๋อ พระอภิญญาหลวงพ่อองค์นี้คงต้องได้อภิญญา เขาวานอาตมาให้ช่วยขอบใจครู บอกแล้วจะตามไปให้หวยที่บ้าน คราวนี้ครูสุมาลีตาเป็นประกายเพราะอยากรวย ตกลงผมพาเขามาถูกวัดแล้วใช่ไหมครับ ครูมนตรีถาม ความข้องใจสงสัยปราศนาการไปสิ้น ถูกแล้ว เขาพอใจมากทีเดียว น่าอนุโมทนานะ ตายไปแล้วก็ยังอยากทำความดี คนเป็นๆซิอีกกลับประมาทมัวเมาในชีวิต ท่านนึกไปถึงสมภารวัดฝั่งโน้น แต่ครูมนตรีกลับคิดไปว่าท่านหมายถึงตัวเขา จึงรีบออกตัวว่า ครับ ต่อไปนี้ผมจะเลิกเที่ยวเตร่ เลิกเป็นคนสำมะเลเทเมาอย่างเด็ดขาด เพิ่งจะรู้สึกตัวเดี๋ยวนี้เองว่า ที่แล้วแล้วมานั้นน่ะ เขาไม่ได้ทำตัวให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกเมียเท่าใดนัก สาธุ ขอให้ทำได้จริงๆเถอะ หนูขอนิมนต์หลวงพ่อเป็นพยานด้วยนะคะ ครูสุมาลียกมือขึ้นสาธุ พร้อมกับอาราธนาท่านพระครูให้เป็นพยาน ตกลงอาตมาจะเป็นสักขีพยานให้อ๋อ แล้วอาตมาจะขอบิณฑบาตอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องสูบบุหรี่ อยากให้เลิกเสีย เพราะมันมีแต่โทษ หาประโยชน์ไม่ได้เลย ครับ ผมสัญญาว่าจะเลิกให้หมด ครูหนุ่มรับคำด้วยศรัทธาในท่านพระครูยิ่งนัก ดีแล้ว เมื่อเลิกสิ่งไม่ดีได้ ต่อไปก็จะเคร่งครัดในศีล รักษาศีลให้ได้ทั้งสองคนนั่นแหละ เอาแค่ศีลห้าก็พอ เมื่อศีลเพียบพร้อมก็จะได้มาฝึกสมาธิ ชีวิตก็จะได้เจริญรุ่งเรือง ค่อยๆไปทีละขั้นไม่ดีหรือครับหลวงพ่อ มากเกินไปประเดี๋ยวผมรับไม่หมด ครูมนตรีต่อรอง รับไม่หมดแน่ถ้าครูไม่ฝืนใจ การทำความดีต้องฝืนใจนะครู ไม่งั้นก็ทำไม่ได้ นี่ครูยังโชคดีนะ ที่ได้คู่ดี ถ้าเขาไม่ดีคงทิ้งครูไปนานแล้ว อย่าโกรธนะ อาตมาพูดตรงๆอย่างนี้แหละ ท่านรู้ว่าบุรุษตรงหน้าอยู่ในข่ายสอนได้ จึงสอน ไม่โกรธครับ ผมจะโกรธผู้ที่หวังดีต่อผมได้อย่างไร เป็นบุญของผมเหลือเกินที่ได้มารู้จักหลวงพ่อ ปกติผมเป็นคนรั้น พ่อแม่สั่งสอนก็ไม่เคยเชื่อฟัง แต่น่าแปลกที่มาเชื่อหลวงพ่อได้ ก่อนนี้ผมไม่ค่อยนับถือพระสักเท่าไหร่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็ท่านทำให้ผมหมดศรัทธานะครับ ขอประทานโทษ หลวงพ่อรู้จักหลวงตาอ้อนไหมครับ เขาเอ่ยนามภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งกิตติศัพท์ของท่านเป็นที่รู้จักดี กิตติศัพท์ในทางลบ รู้จักสิ ทำไมจะไม่รู้จัก ท่านออกดัง นั่นแหละครับ ผมแทบจะเลิกนับถือพระ ก็เพราะหลวงตาอ้อนนี่แหละ ผมไม่เล่าดีกว่า ประเดี๋ยวหลวงพ่อหาว่าผมว่าพระว่าเจ้า แต่ถึงครูมนตรีจะไม่เล่า ท่านพระครูก็รู้ เพียงแต่ท่านอยากรู้ ท่านก็รู้ได้ หากเรื่องที่อยากรู้นั้นไม่เกินความสามารถของเห็นหนอ ท่านรู้ว่าที่ครูมนตรีผิดใจกับหลวงตาอ้อน เพราะถูกฝ่ายนั้นยืมเงินและไม่ใช้คืน เป็นเงินค่อนข้างมาก และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มันไม่ใช่เงินของครูมนตรีเอง แต่เป็นเงินที่ยืมเข้ามาจากมารดาอีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ผมนับถือพระแล้วครับ อย่างน้อย ผมก็รู้ว่าพระดีๆยังมีอยู่ นี่ถ้าไม่ได้มาพบหลวงพ่อ ความคิดเช่นนี้คงยังไม่เกิด ครูมนตรีพูดด้วยความรู้สึกที่ออกจะมาจากจิตใจ ดีแล้วที่ครูคิดได้อย่างนี้ เพราะคนที่ไม่นับถือพระนั้น ได้ชื่อว่าบาปไปครึ่งหนึ่งแล้ว บาปอย่างไรคะหลวงพ่อ ครูสุมาลีถาม บาปในแง่ที่ว่าจิตเป็นอกุศลน่ะสิครู เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงตอบ ครูสุมาลีพยักหน้าช้าๆ เป็นเชิงเข้าใจเรื่องที่ท่านพูด อาตมาขออนุโมทนาด้วย ที่ครูหันมานับถือพระอีก เท่ากับเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองเหมือนกัน ที่จริงคุณพ่อคุณแม่ครูท่านก็เป็นคนดีนะ ดีมากเสียด้วย ทำไมครูไม่เอาเยี่ยงอย่างท่านล่ะ จริงไหมครู ท่านถามครูสุมาลี จริงค่ะหลวงพ่อ คุณพ่อคุณแม่เขาแสนจะดี และที่หนูยอมแต่งงานกับเขา ก็เพราะคิดว่าเขาคงดี เหมือนคุณพ่อคุณแม่ คนเป็นภรรยาถือโอกาสเล่นงานคนเป็นสามี เอาละเอาละต่อไปนี้เขาจะเป็นคนดีแล้ว เรื่องเก่าอย่าเอามารื้อฟื้น ท่านพระครูปรามเมื่อเห็นคนที่ถูกว่าถลึงตาเข้าใส่คนเป็นภรรยา พลางเถียงในใจว่า ก็ทำไมไม่แต่งกับพ่อแม่ฉันซะเลยล่ะ ผมเห็นจะต้องกลับก่อนละครับ วันหลังจะหาโอกาสมากราบหลวงพ่ออีก คนรำคาญภรรยาพูดขึ้น เจริญพร แล้วก็ไม่ต้องไปทะเลาะกันนะ เลิกทะเลาะกันเมื่อไรเมื่อนั้นจะรวย ท่านชิงห้ามไว้เสียก่อนด้วยรู้ว่าคนคู่นี้ทะเลาะกันเป็นประจำ ค่ะหนูจะเลิกทะเลาะกับเขาแล้วค่ะ ครูสุมาลีตอบเพราะอยากรวย อ๋อ ขับรถขับราอย่าให้เร็วเกินไป รู้สึกว่าครูชอบขับรถเร็วเป็นวัยรุ่นเชีย ท่านเตือนอีก ครูมนตรีรู้สึกประหลาดใจที่ท่านรู้เกี่ยวกับตัวเขาไปเสียทุกเรื่อง และในความประหลาดใจนั้น ศรัทธาปสาทะก็มีต่อภิกษุรูปนี้ดูเหมือนจะยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้น นั่นสิคะหลวงพ่อกรุณาปรามด้วยเถอะค่ะ หนูพูดหนูบอกเขาก็ไม่เคยฟัง ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ ครูสุมาลีถือโอกาสรายงานความประพฤติของสามีอีกครั้ง หลวงพ่อครับผมเบื่อคนช่างฟ้องจัง ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนดี คนเป็นสามีพูดอย่างรำคาญ ก็ครูอย่าทำให้เขาฟ้องนักสิ แล้วก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งที่ไหนหรอก ขอให้เก็บไว้ให้ดีๆ ถ้าทิ้งเขาเรานั่นแหละจะแย่ นี่อาตมาพูดตามข้อเท็จจริงนะ ไม่ได้เข้าข้างครูผู้หญิง เมื่อเถียงตรงๆไม่ได้คนที่ถูกเตือนก็ต้องไปแบบข้างๆคูๆว่า ไม่แย่หรอกครับหลวงพ่อ ทิ้งคนนี้แล้วผมก็ไปหาคนใหม่ รับรองว่าให้สวยกว่า ผอมกว่าคนนี้อีก ผมทำได้จริงๆนะครับ พูดพลางชำเลืองไปทางผู้หญิงร่างท้วมที่นั่งถัดจากตน อาตมารู้ว่าครูทำได้ แต่คุณภาพมันไม่เหมือนกันหรอกนะ ถ้าเก่าน่ะมีค่ามากกว่าเหมือนเครื่องลายครามไงยิ่งเก่าก็ยิ่งแพง แต่คนไม่ใช่เครื่องลายครามนี่ครับหลวงพ่อ โดยเฉพาะผู้หญิงยิ่งเก่าก็ยิ่งแก่ ยิ่งแก่ก็ยิ่งพูดมาก พวกผู้ชายเขาถึงได้ให้สมญาพวกผู้หญิงว่าเป็นพวกแก่ง่ายตายยาก ใช่ โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงใช่ไหม ท่านรู้เท่าทันอีก ครูมนตรีจึงต้องปิดปากเงียบ ขืนเถียงไปก็รังแต่จะเข้าเนื้อ เห็นเขาไม่เถียง ท่านพระครูจึงกล่าวสรุปแบบยาวๆว่า เอาละไม่ต้องไปหาคนใหม่ให้เหนื่อย คนนี้แหละดีแล้ว คนใหม่เขาจะมารักลูกเราหรือเปล่า เชื่ออาตมาเถอะ แล้วก็เลิกทะเลาะกันเสีย เลิกได้เมื่อไรรับรองว่ารวยเมื่อนั้น อาตมาแนะนำให้รวยมาหลายคู่แล้ว ท่านพูดอย่างรู้ใจ เพราะธรรมดาของปุถุชนนั้น เรื่องร่ำรวยจะต้องมาก่อนเสมอ หลังจากนั้นธรรมะจึงจะตามมา ค่ะ หนูจะเลิกทะเลาะกับเขาอย่างเด็ดขาด ครูสุมาลีรีบตอบ กระบวนการอยากรวยไม่มีใครเกินเธอผู้นี้ ผมกราบลาละครับ สามีกับภรรยากราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วลุกออกมา เมื่อรถมาถึงถนนใหญ่ คนขับรถก็แกล้งขับชนิดเต่าคลานยังเร็วเสียกว่า คนเป็นภรรยาคิดว่ารถเสียจึงถามขึ้นว่า รถเป็นอะไรเหรอคะคุณ ไม่เป็นไรหรอก ก็คุณไม่ชอบให้ขับเร็ว ก็เลยขับช้าๆ คนตอบยวนอย่างเห็นได้ชัด คนถามไม่พูดอะไรอีก นึกถึงคำพูดของท่านพระครู ที่ว่าจะเลิกทะเลาะ แล้วจะได้รวย จึงจำต้องนิ่ง มีใครบ้างที่ไม่อยากรวย เห็นภรรยาไม่ต่อล้อต่อเถียง ครูมนตรีก็ชักจะรำคาญตัวเอง จึงเร่งความเร็วขึ้น หากก็ไม่เร็วเหมือนที่เคยขับ ด้วยระลึกถึงคำเตือนของท่านพระครู วันพระเป็นวันที่ท่านพระครูไม่รับนิมนต์ไปข้างนอก เนื่องจากผู้คนจำนวนมากจะพากันมาที่วัดด้วยจุดมุ่งหมายต่างๆกัน บ้างก็มาเพื่อถวายของ อาจจะเป็นข้าวปลาอาหาร หรือปัจจัย บ้างมาเพื่อสนทนาธรรม บ้างก็มาเพื่อธุรกิจการทำมาหากิน และบ้างก็มาปรึกษาปัญหาชีวิต โดยเฉพาะเรื่องครอบครัว ซึ่งคนพวกหลังนี้ ส่วนใหญ่จะมีอาการของโรคประสาท ติดตัวมาด้วย พระบัวเยียวให้สมญาคนเหล่านี้ว่า พวกเอาปัญหามาให้พระ ทั้งที่งานยุ่งจนแทบจะหาเวลาว่างไม่ได้ หากท่านพระครูก็เมตตาพวกเขา ท่านรับฟังทุกเรื่อง ทุกปัญหา ตลอดจนช่วยแก้ไข ช่วยแนะนำให้ไปเท่าที่จะช่วยได้ ผู้ที่รับคำแนะนำของท่านไปปฏิบัติตามก็สามารถแก้ปัญหาได้ ส่วนผู้ที่ไม่สันทัดเรื่องการปฏิบัติก็เปลี่ยนไปวัดอื่นที่เขาใช้วิธีการอื่นในการแก้ปัญหา เป็นต้นว่ารดน้ำมนต์ ปลุกเสกลงเลขลงยันต์ หรือแม้กระทั่งแจกเครื่องรางของขลัง บรรดาคนเจ้าปัญหาทั้งหลาย ก็มีอันต้องเสียเงินเสียทองเป็นจำนวนมาก หากก็ไม่ได้ผลเพราะเป็นการแก้ที่ไม่ถูกวิธี ดังที่ท่านพระครูพูดอยู่บ่อยๆว่า แก้ปัญหาไม่ถูกจุด เหมือนกินมังคุดไม่ถูกเม็ด หลวงพ่อครับ เป็นพระไปรับฟังปัญหาทางโลกได้หรอครับ พระบัวเหียวถาม เชิงติติง ทำไมจะไม่ได้เล่า เพราะมันเป็นธรรมะเหมือนกัน คำว่าธรรมะนั้นน่ะ นอกจากจะหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังหมายถึงธรรมชาติอีกด้วย เพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนก็คือธรรมชาติ พระองค์ไม่ทรงสอนในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติ และธรรมชาติคืออะไรครับ ผมอยากทราบความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่ได้ยินได้ฟังมา ธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัย และเสื่อมสลายไปตามเหตุปัจจัย คือเมื่อมีเหตุปัจจัยมาทำให้มันเกิดมันก็เกิดขึ้น เมื่อมีเหตุปัจจัยมาทำให้มันเสื่อมสลาย มันก็เสื่อมสลายไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนเป็นธรรมชาติทั้งสิ้น เพราะเกิดจากการปรุงแต่งของเหตุปัจจัย พระพุทธศาสนาไม่เชื่อว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุปัจจัย อย่างเรื่องกรรมเป็นเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ฉะนั้นคนที่ไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อเรื่องผลของกรรม เขาก็ต้องถูกธรรมชาติลงโทษ เธอคงเห็นแล้วไม่ใช่หรือ ว่าทางโลกกับทางธรรม ไม่ได้ขัดแย้งกันแต่ประการใด การที่เราจะให้คนเขาหันมาสนใจทางธรรม ก็ต้องช่วยแก้ปัญหาทางโลกเสียก่อน เพราะถ้าจิตใจเขายังร้อนรนกระวนกระวาย เขาก็รับธรรมะไม่ได้ สมัยพุทธกาล เวลาที่พระพุทธองค์จะทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ ก็ทรงช่วยแก้ปัญหาทางโลกให้เขาด้วย จึงไม่ใช่เรื่องผิดวิสัยแต่ประการใดที่พระช่วยแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน แต่ก็ต้องแก้ให้ถูกจุด ต้องให้ตัวเองอยู่เหนือปัญหา อย่าลดตัวเองลงไปพัวพันจนกลายเป็นเรื่องเสื่อมเสียขึ้น คือช่วยได้แต่ต้องช่วยอย่างมีสติใช่ไหมครับ ถูกแล้ว มีสติมีความสำคัญมาก การมีสติให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ จึงจำเป็นจะเรียกว่าจำเป็นที่สุดก็ได้ พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าธรรมมีอุปการะมาก คือมีสติสัมปชัญญะ แต่การฝึกสติทำได้ยากมากนะครับหลวงพ่อ ยิ่งฝึกก็ยิ่งรู้ว่ามันยาก นี่ผมก็ฝึกมาจนเข้าเดือนที่สามแล้ว ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้าสักเท่าไหร่ นั่นเธอรู้สึกไปเอง ที่จริงแล้วเธอก้าวหน้า ฉันรู้ ฟังถ้อยคำของอาจารย์แล้ว พระบัวเหียวรู้สึกมีกำลังใจขึ้น แต่ก็อดที่จะพูดออกมาจากความรู้สึกของตนไม่ได้ ว่า ดูเหมือนว่าผมยิ่งฝึกกิเลสมันยิ่งเพิ่ม ดูท่าทางมันจะไม่ยอมหมดไปง่ายๆเลย นั่นแหละ ฉันถึงบอกว่าเธอก้าวหน้า คนที่ไม่ฝึกเขาจะไม่รู้หรอกว่า กิเลสในตัวเขานั้นมีมากเพียงไร กิเลสมันมีทั้งอย่างหยาบและก็อย่างละเอียด ยิ่งละเอียดก็ยิ่งขจัดออกยาก กิเลสอย่างหยาบเป็นกิเลสทางกายวาจา อันนี้ใช้ศีลชำระล้างออกได้ แต่กิเลสอย่างละเอียดต้องใช้การฝึกอบรมเพื่อให้เกิดปัญญา เมื่อปัญญาเกิดก็จะสามารถขจัดกิเลสอย่างละเอียด ซึ่งเป็นกิเลสทางใจออกไปได้ และการที่ปัญญาจะเกิดได้ก็ต้องให้จิตสงบเสียก่อน การฝึกสติก็เพื่อให้จิตสงบ ที่เรียกว่าการฝึกสมาธิ การปฏิบัติจึงต้องมีพร้อมทั้งศีล สมาธิ และปัญญา ที่เรียกว่าการฝึกอบรมแบบไตรสิกขา กิเลสอย่างละเอียดเนี่ยขจัดยากนะครับ เธอเคยร่อนแป้งไหมล่ะ การร่อนแป้งนั้น ร่อนเท่าไรก็ยังมีกากเหลืออยู่ ไม่ว่าจะใช้ตะแกรงขนาดไหน แล้วก็จะร่อนสักกี่ครั้ง ก็ต้องมีกากเหลือทุกครั้ง เพราะว่ากากนั้น มันจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ตามจำนวนครั้งที่ร่อน การฝึกอบรมทางจิตก็เช่นเดียวกัน ยิ่งเราปฏิบัติละเอียดเท่าไร กิเลสมันก็ละเอียดตาม การกำจัดกิเลสให้หมดไปโดยสิ้นเชิงจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และก็ต้องใช้ความเพียรสูง แต่ถึงยากสักเพียงใด ก็ไม่พ้นความสามารถของมนุษย์ผู้มีความเพียรไปได้ ไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก จริงไหม จริงครับ และที่วัดป่ามะม่วงก็มีพระอรหันต์แล้ว พระบัวเหียวตั้งใจอย่างภูมิธรรมของอาจารย์ อย่าพูดล่ามป้ามไปมันไม่ดี แล้วเขาก็ไม่เรียกอรหันต์ที่ถูกต้องออกเสียงว่าอรหันต์จำไว้ ทีหลังจะได้ไม่เรียกผิดผิด ให้ผู้รู้เขาติเตียนได้ ครับผม ถ้าอย่างนั้นผมขอกราบลากลับกุฏิละครับ อ้าว จะรีบไปไหนล่ะ ยังไม่ทันมีเรื่องเลยจะกลับเสียแล้ว ท่านพระครูพูดยาวๆ จะรีบไปร่อนแป้งครับผม ศิษย์ตอบแล้วก็ก้มลงกราบสามครั้งจึงลุกออกไป